สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ย่ำนะครับย่ำหนวดหมึกนะครับสนับสนุนโดยดำปลาร้าสูตรใหม่พี่น้องครับผมสามขวดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องซื้อไปเลยแซ่บนะครับผมหนึ่งลังสี่ร้อยบาทไปเลยวันนี้ส่งรวมส่งด้วยพี่น้องเด้อ คละกันกับน้ำบักขามก็ได้ครับแซ่บอีหลีบริตัว อืม อืมมีแห้งเด้ อืม มือใดบริสุทธิ์ปลาแดกนี่บ่มีแห้ง อืม กรอบอืม อืม อืมอืม อืม อืม ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ ตอนนี้น้ำปลาร้าสูตรใหม่ขายดีมากอืม อืม สูตรใหม่กล้องสีขาว อืม อืม โคตรนัวเลย อืม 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 พี่น้อง แซ่บไปเลยอืม อืม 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 ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ๆนี่แซ่บอืม อืม อ้าย ต้องลองซื้อไปกินพี่น้องปลาแดกแซ่บแซ่บ อืม สามขวดร้อยห้าสิบนี่คุ้มค่าคุ้มแน่พี่น้องเอ้ย ร่วมทรงเด้ออืม อืม จำกับบักแตงคือกระแสบอืม อืม อืม อือหือ จะกรอบบ่กรอบละ ยำ รันกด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 เนาะอืม อืม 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 เผาทา อืม อืม กลมกลม ด้วยน้ำบักขาม แซ่บอืม ใจน้ำบักขามแซ่บอืมอืม อืม แซ่บตายมันครับ แซ่บอีหลีเด้ปกติข่อยบ่ซดน้ำปานนี้เด้ อืม อืม ซ้ำนี่อ่ะ อย่าลืมเด้อ สามขวดร้อยห้าสิบ ร่วมส่งอืม